คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเรามาดูกันนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าหลังจากที่ตลาดนั้นให้ความสนใจเกี่ยวกับการประชุม FOMC ของธนาคารกลางสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีการคาดหวังว่าจีนนั้นจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะแต่ปรากฏว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาตรวจสอบทิศทางการลงทุนกันนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็หลังจากนี้ต่อไปนะคะยังมีโอกาสในการลงทุนอื่นๆบ้างอะไรบ้างที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะทางรายการของเรานะคะได้รับเกียรติจากทางด้านของคุณอิทธิพลประสงค์ทรัพย์ซึ่งเป็นทีมที่ปรึกษาด้านการลงทุนของกรุงศรี Exclusive อยู่กับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณอิทธิพลคะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอย้อนไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะจริงๆแล้วทางกรุงศรี
ครับ
Exclusive เนี่ยก็ได้มีการมาวิเคราะห์ให้เราฟังกันอยู่แล้วนะคะว่าคาดว่ายังไงก็ตามเนี่ยคือในอนาคตอันใกล้หรือไกลก็ตามเนี่ยยังไงเฟดก็ต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยแต่ผลการประชุมในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามองยังไงบ้างคะ
ครับก็ผลการประชุมที่ผ่านมานะครับก็ค่อนข้างออกมาเนี่ยตรงกับที่เราประเมินไว้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลาดใหม่นะครับในแง่ของการปรับลด
ค่ะ
QE เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็น่าจะยุติลงในช่วงเดือนตุลานะครับก็
ค่ะ ชัดขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับแต่ในสิ่งที่ตลาดเฝ้ารอจริงๆก็คือในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับถ้าหากว่าเราดูแถลงการของทาง
ค่ะ ค่ะ
นางเจเน็ตเยเลนเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็น dovish เหมือนเดิมนะครับคือในแง่ของการให้สัญญาณเนี่ยก็ยังไม่มีการให้สัญญาณใหม่
อือฮึ ค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเราไปดูการคาดการณ์ของการว่าจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าจาก FOMC Board เนี่ยปรากฏว่ามีการปรับขึ้นนะครับก็คือว่าเขาจะถามครับว่าในสิ้นปี
ค่ะ ค่ะ
2015 เนี่ยดอกเบี้ยอเมริกาควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ปรากฏว่าขยับขึ้นมานะครับจากครั้งก่อนหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
1.25 นะครับก็กลับมาที่
ค่ะ
1.325 ตรงนี้มันสะท้อนภาพว่าเฟด member หลายๆคนเนี่ยเริ่มมีมุมมองที่เป็น hawkish มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตลาดก็เองก็ยังต้องลุ้นกันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นเร็วกว่าคาดหรือเปล่าแต่ในระยะสั้นเราเห็นแล้วครับว่าตลาดเลือกที่จะเชื่อสิ่งที่เยเลนพูด
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือว่ายังคงดอกเบี้ยต่ำต่อไปตรงนี้จะทำให้ตลาดหุ้นในอเมริกาหลังจากการประชุมเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับก็ปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่นะครับแล้วก็มาลงในเรื่องของตลาดเอเชียนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะจะเห็นได้ว่าหลายครั้งที่เราได้มีการพูดคุยกับกรุงศรี Exclusive นะคุณผู้ชมคะส่วนใหญ่แล้วจะให้น้ำหนักการลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะไปทางอเมริกาหรือว่าจะไปทางยุโรปนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะเรียนถามคุณอิทธิพลอย่างนี้ค่ะว่าแล้วทางเอเชียบ้านเราเนี่ยไม่น่าสนใจเหรอคะ
ครับจริงๆแล้วในแง่ของการจัดพอร์ตการลงทุนของกรุงศรี Exclusive นะครับเราก็จะมีการผสมผสานการลงทุนเนี่ยในทั้งภูมิภาคทั่วโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใน part หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการลงทุนในเอเชียและหุ้นไทยนะครับ
อืม
คือถ้ามองหุ้นไทยเป็นหนึ่งในเอเชียด้วยเนี่ยก็จะเป็น part ที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วเราให้คำน้ำหนักในการลงทุนในไทยค่อนข้างเยอะแต่เอเชียประเทศอื่นจริงๆแล้วก็มีความน่าสนใจเช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดถึงระบบเศรษฐกิจโลกจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจโลกใหญ่ที่สุดคืออเมริกานะครับรองลงมาเนี่ยก็คือตัวจีนและก็ญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เศรษฐกิจโลกจะโตได้เนี่ยจีนกับญี่ปุ่นก็ต้องมาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ประเด็นก็คือในช่วง
ค่ะ ค่ะ จีน ค่ะ ค่ะ
4-5 ปีที่ผ่านมาหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเศรษฐกิจเอเชียนำโดยจีนเนี่ยก็มีการ slow down ลงมาเรื่อยๆจนสร้างความกังวลว่ามันจะกลายเป็น
ค่ะ
hard landing หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราชอบก็คือจีนเองเนี่ยหลังจากมีการเปลี่ยนผู้นำใหม่ประธานาธิบดีเป็น นายสีจิ้นผิงเนี่ย
ค่ะ
ก็ปรากฏว่ามีการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่นะครับแต่สิ่งที่ตลาดทุนไม่ชอบเลยก็คือ เขาไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจในภาพใหญ่แบบในลักษณะของการอัดฉีดเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเองเนี่ยพูดไปตั้งแต่ต้นแล้วก็คือการปฏิรูปประเทศในการหวังว่าจะมีการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตการที่จะ
ค่ะ
growth ในระดับ 10% เหมือนเดิมเนี่ยจะไม่เป็นไปตามนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
วัตถุประสงค์ของสีจิ้นผิงเองเนี่ยตั้งว่าจะโตมาสัก 7.5% เท่านั้นเอง
ซึ่งระดับปัจจุบันที่วันนี้คุณอิทธิพลนำมาเนี่ยนะคะนี่คือ
ครับ ครับ
GDP ปัจจุบัน 7.4 ใช่ไหมคะ
ครับ 7.4 ครับตอนจบไตรมาส
ค่ะ
2 จริงๆแล้วตลาดเนี่ยกังวลตอนไตรมาส 1 นะครับออกมาตัวเลขเนี่ยอยู่มาที่
ค่ะ
7.3 ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดเลยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็เรียกว่าสบายใจขึ้นหลังจากที่ไตรมาส
อืม ค่ะ
2 ออกมาแล้วเนี่ยโตมาที่ 7.4 นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ ตลาดเองก็กลับไปสนใจมากขึ้นว่าเอ๊ะสุดท้ายเนี่ยเศรษฐกิจจีนก็อาจจะไม่ hard landing เหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็ทำให้กลับมีเริ่มมีการเข้าไปสนใจในตลาดจีนมากขึ้นเพราะว่า valuation ณปัจจุบันของตลาดจีนเองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างถูกอยู่แล้วนะครับเพราะว่านักลงทุนที่ลงทุนในจีนมาตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาก็ต้องอาจจะรับทราบครับว่าตลาดหุ้นแทบไม่ขึ้นเลยนะครับเป็นลบมาตลอดในขณะที่ตลาดหุ้นอย่างฟาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
developed market อย่างอเมริกาหรือว่าอย่างยุโรปเนี่ยก็ฟื้นตัวมาแล้ว
นิวไฮกันตลอดเหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มกลับไปหาของถูกบ้างครับ เพราะว่าในแง่ของ
ค่ะ
developed market เอง ถ้าเรียนกันตามตรงเนี่ยก็คือ
อืม
valuation ก็ค่อนข้างจะขึ้นมาสูงมาก
ค่ะ
ถ้าไปมองในโอกาสในเอเชียเนี่ยก็เห็น valuation ถูก แต่ว่าข้อมูลเศรษฐกิจข่าวสารที่ออกมาก็ต้องบอกว่ายังสร้างความไม่ค่อยเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนสักเท่าไหร่นะครับ
อือฮึ
ประกอบกับสิ่งที่นักลงทุนอาจจะหวังมากเกินในเรื่องของการอัดฉีดหรือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่
ค่ะ
แต่ก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่จีนทำก็ต้องบอกว่า เรามองว่าน่าสนใจในระยะยาว เพราะว่าการปฏิรูปประเทศของเขาเนี่ยมันจะ support growth ในอนาคตของเขาว่ามันจะโตได้อย่างยั่งยืนนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่า ในก่อนหน้านี้เนี่ยเขากลัวกังวลประเด็นในเรื่องของราคาอสังหาที่จะ
ฟองสบู่
bubble ฟองสบู่หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการ
ค่ะ
shadow banking นะครับว่ามีการปล่อยสินเชื่อมากจนเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าการที่เขามีการปฏิรูปประเทศโดยเฉพาะเน้นในเรื่องของคอร์รัปชันเนี่ยว่าจะมีการปราบปรามลงไปเนี่ยตรงนี้ทำให้
อือฮึ
ความโปร่งใสในอนาคตจะชัดเจนขึ้น
คือเป็นการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเขาเพื่อจะให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะคะทีนี้เมื่อล่าสุดเช้าวันนี้เองตัวเลข
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
HSBC Flash PMI
ครับผม
มีการออก มาเป็นยังไงบ้างแล้วก็มันมีผลในการที่จะมา
ครับ
support ไหมคะว่าจีนเนี่ยจริงๆน่าจะเป็นอีกหนึ่งความหวังที่เราสามารถลงทุนได้ค่ะ
ครับ ก็อย่างที่ข่าวในหุ้นของอเมริกาเมื่อคืนที่ลง
ค่ะ
เพราะว่ากังวลว่า Flash PMI เช้านี้จะออกมาแย่กว่าคาดซึ่งผลการ
ค่ะ
consensus อยู่ที่ประมาณ 50 ออกมาจริงอยู่ที่
ค่ะ
50.5 ตรงนี้ก็ดีกว่าคาดนะครับ
ก็ดีกว่าคาด
ก็สร้างลดความกังวลลงไปนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ตลาดจะให้ความสำคัญต่อเนื่องก็คือว่าสิ่งที่ทางประธานาธิบดีจีนพูดในช่วงที่ผ่านมาก็คือว่าเขาจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจบ้างเหมือนกันนะครับ โดยอาจจะโฟกัสในบางจุดในบางประเด็น
อืม อ
คือจะไม่ทำการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบวงกว้างแบบการลดดอกเบี้ยทั้งหมดหรือว่าการลด
ืม ค่ะ ค่ะ
RRR ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เขาทำคืออาจจะมีการอัดฉีดเงินนะครับ ข่าวที่ออกมาก็คือมีการอัดฉีดเงินหยวนเข้าไปอีกประมาณ5แสนล้านหยวนนะครับหรือเปรียบเทียบเป็นเงิน
อือฮึ
US ดอลลาร์เนี่ยประมาณ81ล้าน81,000 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่า ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจใหญ่เหมือนกันนะครับในช่วงที่ผ่านมา
อันนี้นี่ให้แบงก์ใหญ่ของจีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 5แบงค์นะครับก็เปรียบเสมือนกับการคัดดอกเบี้ยลงไป 0.5% เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับตรงนี้เราก็มองว่าผลในอนาคตจะเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะดีขึ้น แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจจีนไม่กลับไปเป็น hard landing นะครับเราน่าจะเชื่อแบบนั้นได้
ค่ะ ค่ะจากจีนเนี่ยนะคะเมื่อกี้คุณอิทธิพลก็เรียนให้ทราบแล้วว่าประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับรองๆมาจากจีนก็คือญี่ปุ่นคือเป็นอันดับ 3ของโลกแล้วญี่ปุ่นล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับญี่ปุ่นเองเนี่ยเราก็จะได้ยินในเรื่องของอาเบโนมิกนะครับแล้วก็การปฏิรูปประเทศเหมือนกันนะครับก็นโยบายที่เขาใช้ก็คือธนู3ดอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> สิ่งที่ ได้ยินไปเยอะในช่วงปีที่ผ่านมาก็สะท้อนไปในตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะนะครับราคาหุ้นเองก็ปรับตัวขึ้นได้สูงเช่นกันแต่ในปีนี้เองเนี่ย
ค่ะ
story เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าธนูดอกที่3เองเป็นในเรื่องของการปฏิรูปนโยบายในภาพรวมเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ก็จะมีการปรับขึ้นภาษี tax ในช่วงเมษาที่ผ่านมาตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าสร้างความกังวลให้นักลงทุนเหมือนกันเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาการขึ้นทีไรเนี่ยเศรษฐกิจชะลอตัวทุกทีและครั้งนี้ก็อาจจะมองดีขึ้นว่าอาจจะไม่ชะลอตัวเหมือนเดิมนะครับแต่ปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าชะลอเช่นกันอาจจะมากกว่าที่เขาประเมินไว้ด้วยโดยตัวเลข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
GDP ไตรมาส 2 ที่ออกมาเนี่ยถือว่าชะลอตัวมากกว่าคาดนะครับก็ติดลบไปที่ 7.1% ตรงนี้ก็เกิดความสงสัยแล้วครับว่าสิ่งที่อาเบโนมิกทำมาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ อืม
กลายเป็นว่าได้ผลจริงหรือเปล่านะครับแล้วจะมีการพลิกฟื้นได้อย่างไรหรือเปล่าเพราะว่าวงเงินที่ทางญี่ปุ่นเองอัดฉีดทุกวันนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมีปริมาณที่มากอยู่แล้วนะครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะอัดฉีดต่อเนื่องเพื่อจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนในช่วงที่ผ่านมาเราก็มองว่าจะค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าหนี้ต่อ
อืม
GDP เขาก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เขาต้องขึ้น
ค่ะ
tax เนี่ยก็เพราะว่าการที่หนี้ต่อ GDP ค่อนข้างสูงทางรัฐเองต้องหารายได้ด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะก็กราฟเมื่อกี้ก็เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะจากที่
ใช่ครับ
GDP ขึ้นอยู่ในไตรมาส 1 ไตรมาสที่ 2 นี่
drop ลงไปเลย
ร่วงลงมาทันทีนะคะ
ใช่ครับตรงนี้เองเนี่ยเขาก็คาดการณ์กันอีกครับว่าสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าตัวเลขในช่วงที่เหลือของปีนี้ไม่ได้ฟื้นตัวขึ้นเนี่ยตลาดเองก็ยังคาดหวังว่าในปีหน้าเองที่เขาจะมีการขึ้น
ค่ะ
tax อีกครั้งนะครับจาก 8 เป็น
ค่ะ
10เนี่ยก็น่าจะได้ผลในช่วงปลายปีนี้น่าอาจจะพอยับยั้งให้ทางชินโซอาเบะเองเนี่ยอาจจะมีการชะลอการขึ้นภาษี
อือฮึ ค่ะ
tax ตรงนี้นะครับก็
ค่ะ
ทำให้ตลาดหุ้นเองก็มีความคาดหวังครับว่าการชะลอขึ้น tax เนี่ยทำให้เศรษฐกิจจะกลับมาโตได้และรวมถึงการคาดหวังว่า
อืม
BOJ อาจจะต้องอัดฉีดเงินเพิ่มเติมนะครับตลาดหุ้นญี่ปุ่นในช่วงที่ผ่านมาก็มีการเด้งขึ้นอีกเรื่องหนึ่งคือผลจากอเมริกาเช่นกันนะครับในเรื่องของทิศทางค่าเงินเยนนะครับจะเห็นว่าทิศทางค่าเงินของสหรัฐแข็งค่ามากเนี่ยค่าเงินเยนก็อ่อนค่าลงไปจนถึงเกือบ109ตรงนี้จะเป็นข้อดีข
อือฮึเยนก็อ่อนค่ะ ค่ะ ส่งออก
องส่งออกของญี่ปุ่นนะครับทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองก็มีการปรับตัวขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้เราดูภาพรวมแล้วนะคะทั้งเศรษฐกิจจีนแล้วก็ญี่ปุ่นแต่ต่อไปในเวลาจะลงทุนแน่นอนค่ะเราต้องดู valuation หรือว่า
ครับ
มูลค่าของไม่ว่าจะเป็นตัวหุ้นนะคะหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะลงทุนทีนี้ถ้าเกิดเราดู valuation ของทั้งสองตลาดนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับถ้าดูในเรื่องของ valuation เนี่ยต้องบอกว่าณปัจจุบันทั้งสองตลาดเนี่ยยังถือว่าอยู่ระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับถ้าหากว่าเทียบกับอดีตเองนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนเองเนี่ยตลาดหุ้นจีนอาจจะมีหลายตลาดนะครับอาจจะนักลงทุนอาจจะได้ยินนะครับในเรื่องของตลาดฮั่งเส็งตลาดตัว
ค่ะ
H share หรือตลาด A share
ค่ะ A share
ซึ่งใน3ตลาดเนี่ยครับมี Valuation ที่แตกต่างกันมากนะครับตลาดที่
ค่ะ
valuation ต่ำสุดเนี่ยก็คือตลาด H share ซึ่งเป็นตลาดที่กองทุนส่วนใหญ่เนี่ยหรือว่ากองทุนที่ทางกรุงศรีลงเนี่ยลงทุนอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมี valuation ที่ต่ำกว่า 10 เท่านะครับและปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก
อืม
7.8 เท่านะครับในขณะที่ตลาดหุ้นฮั่งเส็งหรือตลาดหุ้นจีนเองเนี่ยก็ปรับขึ้นไปอยู่ใกล้ๆ
ค่ะ
10 เท่าเช่นกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองว่าถ้าหากว่าเทียบทั้งโลกแล้วเนี่ย valuation อย่างตลาดหุ้นอเมริกานะครับอยู่ประมาณสักเกือบๆ
ค่ะ
17 เท่าตลาดหุ้นไทยเอง
ค่ะ
forward อยู่ที่ประมาณ 15.5 เท่า
ค่ะ
หุ้นจีนถูกไปเยอะมากครับถ้าหากว่ามองผ่าน
อืม
valuation ตรงนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้เลยทำให้ตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยโดยเฉพาะจีนเนี่ยยังเป็นที่น่าสนใจในแง่ของคนที่อยากได้ของถูก
ค่ะ
ครับผม
ค่ะจริงๆการเปรียบเทียบก็ต้องเปรียบเทียบกันทั่วนะคะทุกๆตลาดในเอเชียแล้วก็ตรงนี้ก็เห็นชัดเจนถ้าเกิดว่ายังไงก็ตามในเราดู valuation แล้วตัวดัชนีล่ะคะเป็นยังไงบ้างเพราะว่านิเคอิเองก็เพิ่งไปทำไฮในรอบหลายปีเหมือนกันนะคะ
ครับผมจริงๆที่เนี่ยหลังจากที่ได้อานิสงส์จากเรื่องค่าเงินอ่อนตรงนั้นนะครับก็ทำให้ดัชนีหุ้นกลับขึ้นมาแล้วก็ที่เรียกว่าเป็นจุดสูงสุดในรอบปีนี้เหมือนกันนะครับแต่หากว่าถ้าเทียบกับในระยะยาวนะครับถ้าหากว่าดูกราฟในระยะยาวของดัชนีหุ้นนิเคอิเนี่ยก็จะพบว่าเขาเคยอยู่จุดสูงสุดที่ไกลมากนะครับอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ทางด้านซ้ายมือของผู้ชมเนี่ยนะ
ใช่ครับอยู่ค่อนข้างสูงมากแล้วปรับตัวลงมาค่อนข้างนานในรอบแต่
ค่ะ
20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าถ้า
ค่ะ
เศรษฐกิจเขาฟื้นได้จริงนะครับตลาดหุ้นเขามี upside ที่วิ่งได้เยอะเหมือนกันแต่เอาในแง่ของโพล
ค่ะ
consensus ของทางรอยเตอร์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าดัชนีเป้าหมายของนิเคอิเองในอีก 1 ปีข้างหน้าเนี่ยก็ยังมี
ค่ะ
upside ที่ค่อนข้างน่าสนใจครับคืออาจจะค่อยๆขึ้นนะครับในปีละ 10% เป็นต้นนะฮะโดยประเมินจากทิศทางของการเติบของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในเขาครับ
โอ้ ค่ะตัวห่างเสงล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ฮั่งเส็งก็ให้ภาพคล้ายๆกันกับเหมือนนิเคอินะครับแต่ว่าการปรับตัวขึ้นในช่วงท้ายเนี่ยก็จะเบาบางกว่านะครับจะเห็นว่ากรอบการลงทุนของดัชนีหุ้นจีนเองในช่วง
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
3-4 ปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้าง sideway มากนะครับอยู่ในกรอบแคบๆและนักลงทุนที่ลงทุนอยู่ก็ถือเบื่อครับก็คือว่า
ค่ะ
ไม่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดใหม่สักทีนะครับอย่างไรก็ตามในมุมมองเทคนิคแล้วเนี่ยเรามองว่ากรอบตรงนี้มันต้องเบรกได้นะครับในระยะสั้นนี้เราค่อนข้างลุ้นว่าน่าจะเบรกได้ในปีนี้ด้วยเช่นกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าหากว่าไปดูอัตราผลตอบแทนของตลาดหุ้นทั่วโลกเองในปีนี้เองเนี่ยตลาดหุ้นส่วนใหญ่ปรับตัวบวกแล้วนะครับก็มีตลาดหุ้นอย่างจีนแล้วก็ตลาดหุ้นอย่างนิเคอิเองเนี่ยที่ยังปรับตัวน้อยกว่าคนอื่นเขานะฮะน่าจะถึงเวลาเหมือนกันในที่ตลาดหุ้นเอเชียอาจจะกลับขึ้นมาได้ครับผม
ค่ะ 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 ก็โดยสรุปแล้วเนี่ยดูทั้ง fundamental แล้วก็ดูทั้ง technical ยังเป็นตลาดที่น่าสนใจอยู่ที่นำมาในวันนี้นะคะแต่ทีนี้แล้วเวลาเราจะลงทุนเนี่ยค่ะเราควรจะเลือกลงทุนยังไงดีคะ
น่าสนใจ ใช่ครับ ครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในเอเชียเองถ้าหากว่าดูผ่านตัวเลขเศรษฐกิจก่อนนะครับก็ต้องบอกว่ายังมีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างสูงนะครับอย่างจีนเองอยู่ดีทางรัฐมนตรีคลังก็ออกมาพูดในเรื่องของการบอกว่ากดเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะยังไม่โตมากนะครับเนี่ยกดอยู่เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าความผันผวนของตัวเลขเศรษฐกิจยังออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับการลงทุนในจีนหรือว่าการลงทุนในญี่ปุ่นโดยเป็นการลงทุนที่เป็นการเฉพาะเจาะจงในรายประเทศเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
เรามองว่าก็จะมีความเสี่ยงที่เฉพาะตัวมากไปนะครับก็อาจจะลงทุนได้แต่ในสัดส่วนที่ไม่สูงมากเราแนะนำว่าถ้าจะลงในจีนหรือในญี่ปุ่นในรายประเทศอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะลองสัก
ค่ะ
10% ก็พอนะครับในพอร์ตลงทุนแต่ว่า
ค่ะ อืม
ถ้าเอาในแง่ของการกระจายการลงทุนที่ดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะเลือกกองทุนที่ผสมนะครับเป็นลักษณะที่เป็น
อ๋อ
active fund ที่เลือกหุ้นในลักษณะที่เป็น
ค่ะ
bottom up หรือว่าเลือกปัจจัยพื้นฐานดี แล้วก็มีการกระจายอยู่ในภูมิภาคเอเชียในหลาย ๆ ประเทศนะครับอย่างกองของกรุงศรีเองเนี่ยก็จะมีกองชื่อว่า KF Oriental Flex นะครับซึ่งเป็นกองที่มีการกระจายการลงทุนอยู่ในทั้งทั่วเอเชียทั้งหมดมีทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นด้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่สบายใจกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าในเป็นมองเป็นการลงทุนระยะยาวด้วย
ค่ะ ค่ะซึ่งผลตอบแทนที่ผ่านมาก็น่าสนใจอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม น่าสนใจครับโดยเฉพาะในปีที่แล้วครับ การที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นปรับตัวขึ้นเยอะ แล้วในพอร์ตของ
ค่ะ
KF Oriental Flex เนี่ย overweight อยู่ในตลาดหุ้นญี่ปุ่นอยู่ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ทำให้
อืม
performance ในปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างดีมาก ก็วิ่งมาเกือบ
ค่ะ
20%ในปีที่แล้วนะครับ แต่ปีนี้ก็ต้องบอกว่าก็drop
ค่ะ
ลงไปเพราะตัวญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับผม
อือฮึค่ะได้ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือทั้งหมดของความน่าสนใจนะคะในการลงทุนในตลาดเอเชียยังมีโอกาสอยู่นะคะไม่ว่าจะดูจากปัจจัยพื้นฐานแล้วหรือว่าดูปัจจัยทางเทคนิคแล้วนะคะถ้าเกิดการลงทุนในระยะกลางถึงระยะยาวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งเมื่อกี้ทางด้านของกรุงศรี Exclusive ก็ได้บอกไปแล้วนะคะยังไงก็น่าจะจัดพอร์ตไว้ประมาณสัก 10% นะคะในการลงทุนในเอเชียเป็นอย่างน้อยนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจบริการของกรุงศรี Exclusive นะคะแล้วก็อยากจะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยดูแลจัดการหรือว่าเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินส่วนบุคคลดีๆแบบนี้ค่ะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามไปได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาทุกสาขาหรือว่าติดต่อไปได้ที่กรุงศรี Exclusive นะคะที่ 02 296 5566 นะคะหรือว่าโทรไปได้ที่ทาง call center นะคะ1572 อันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณอิทธิพลมากเลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่สำหรับช่วงหน้ามาติดตามมองเศรษฐกิจกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย ให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูแลเงินของคุณ กรุงศรี exclusive.